หมอดูแม่เกตุแม่ของเจนนี่หน่อย
แม่เกตุไม่เคยเข้าบ่อนเลยแม่เกตุผิดพลาดเพราะแม่เกตุเป็นหนี้ลงทุนล่วงหวยนี่แหละ
เรื่องหลักการแก้ดวงอ่ะมันจะมีจิตมิตรทิศการคำว่ามิตรเนี่ยประกอบไปด้วยหลักของทิศหกที่ไปพูดเรื่องบิดามารดาญาติสนิทมิตรสหายบุตรภรรยาตรงเนี้ยมันต้องไปดูว่าใครเป็นมิตรแก่ดวงคือมาเสริมดวงนั่นแหละ
ต้องบอกว่าดราม่าร้อนแรงจริงๆล่ะค่ะคุณผู้ชม กรณีที่เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงแม่เกตุแม่ของตนเองบอกว่ามีคู่กรณีเป็นแม่เอาเลยแม่แหลงให้หมดเรื่องในบ้าน มันจะได้จบแบบจริงๆสักทีเหนื่อยแล้วเหมือนกันขี้คร้านอีมาปิดบังสร้างภาพอะไรแล้ว ถ้าแม่ทำแล้วบายใจแม่ทำเลย หนุกกันนี้ไม่ต้องหยุดเอาให้สุด ให้เพื่อนได้แหลงทั่วประเทศไปเลย สิบเอ็ดโมงเริ่มเจ้าหนี้ทั้งหลายไม่ต้องทักมาหาเจนนี่นะคะ ไม่รับเคสแล้วค่ะ ถึงใครที่ให้ยืมเหล่าก็พิจารณากันเอาเอง ในส่วนเจนนี่ให้จบเทียมวันนี้ หลังจากนี้จะไม่แตะไม่ต้องไม่อะไรกับเรื่องพันนี้แล้ว แคบเคลียร์ให้จบก่อนเด็กๆสองคนโตขึ้นมา ถ้าเขารู้เรื่องได้ไม่ต้องมารับรู้อะไรทั้งสิ้นอีก รักแม่นะ รักมาก รักมาตลอด แต่ไม่ไหวแล้ว เฝ้าเลยวันนี้โพสต์ทั้งวัน แลก่อนว่าแกแหลงอะไรมั่ง เอาให้จบไม่ต้องเที่ยวรบกันอยู่ โดยแม่เกตุก็ได้ไลฟ์สดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะ และบอกด้วยว่าไม่ได้รับเงินเดือนเดือนละแสนตามที่เจนนี่ว่า
ไม่รู้แล้วว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น แต่ก็ไม่ได้พูดได้ไหม ก็ได้พูดได้ไหม บางคนมาว่าไม่คิดดมลูกอายเอินเดือน เป็นแสน หมดอยู่ไม่ได้ ไม่ครับแม่เกดไม่ได้ได้เหมือนที่ทุกคนพูด บางคนมาเม้นว่าโอ้ลูกให้เดือนเดือนละเส้นเดือนละเส้น บอกตรงนี้เลยว่าไม่ได้นะคะ แต่แม่เกตุปกป้องเผื่อที่ว่าเออใครตามก็บอกว่าได้เดือนละเส้น ไม่ได้นะ หนึ่งพูดหนึ่งเสียนี่น้องเข้าใจไหมหนึ่งพูดหนึ่งเสียรู้นี่ รู้ว่าพูดไปก็เสียนี่ แต่คนกำลังเข้าใจว่าแม่เกดนั่นคือปนันปนันเป๊ะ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  ที่จริงไม่ได้ ไอ้ไรนี่ บางคนว่า เอารถไปนู่ไปตั้งไปนี่รถแม่เกตตั้งเพนนี่ค่ะพลำเองเสยเองนี่ค่ะ รถกี่คันคือแม่เกตเสยเองนะแล้วก็พลำเสยเองนะคะ พลำเสยเองค่ะ เรื่องแรกเลยที่จะพูดก็คือ เรื่องหนี้สิน ดีกว่า หนี้สินที่แม่เกดเป็นมาตลอดสามปี สามสี่ปีแหละ ที่ยังเคลียร์ไม่ได้แล้วก็ไม่ลงตัวมาตลอดก็คือเป็นหนี้จริง อันนี้แม่เกดเป็นหนี้จริงๆเป็นหนี้มาตั้งแต่ สามปีอะประมาณ เป็นหนี้มา มานานมากแต่มันก็ไม่จบสักที เพราะเป็นหนี้เก่า เป็นหนี้เก่ามาตั้งแต่ น่าจะสามปีแหละ อืม เป็นหนี้เก่าจริงๆ แต่มีอยู่ช่วงหนึ่งที่แม่เกดแบบว่า หาตังค์ได้ หาตังค์ได้ด้วยตัวเองอันนี้คือหาตังค์ได้ด้วยตัวเอง ที่อยากมีบ้าน แล้วแม่เกดก็ไปซื้อบ้าน บ้านบ้านที่เป็นชุดเช่าบ้านที่เป็นชุดเช่า แล้วก็ แล้วก็ผ่อนมาตลอดนะซื้อผ่อนนะ ซื้อผ่อนก็อยากมีบ้านของตัวเอง คืออยากมีบ้านของตัวเองแล้วก็ เอาจริงๆนะปวดครั้งไม่ไม่อยากพูดเลยอะ อยากมีบ้านเป็นของตัวเองแม่เกดก็เริ่มเป็นหนี้เหมือนกัน แม่เกดมีบ้านหนึ่งหลัง หนึ่งหลังที่แม่เกดอยากได้ที่แม่เกดสร้าง อยากเปิดร้านผ้า ที่ทุกคนพูดว่าแม่เกดเข้าบ่อนเอาตรงไหนมาพูดแม่เกดไม่เคยเข้าบ่อนเลย แม่เกดไม่เคยเข้าบ่อนเลย มีคนมาพูดมาเม้นแม่อดทนมาตั้งแต่ปีหกหก ที่ทุกคนบอกว่าแม่เกดเข้าบ่อนเหรอ แม่เกดไม่เคยเข้าบ่อนเลย เอาตรงไหนมาพูดก่อนว่าเข้าบ่อน แม่เกดผิดพลาดเพราะแม่เกดเป็นหนี้ แล้วแม่เกดไปลงทุน เอาจริงๆเหอะ ลงทุนเรื่องหวยนี่แหละ สามสี่ปีที่ผ่านมาลงทุนเรื่องหวยนี่แหละ ได้ก็ซื้อด้วย ยอมรับ ยอมรับค่ะ แต่มันเป็นหนี้มาจนแบบ มันไม่หมดอ่ะเอาจริงๆมันไม่หมดค่ะ
ล่าสุดโหรลักยิ้มได้ตอบกลับชาวเน็ตที่ขอให้ดูดวงแม่เกตุแม่ของเจนนี่เอาไว้ว่า เรื่องหลักการแก้ดวงนั้นจะมีจิตมิตรทิศการ คำว่ามิตรภาพประกอบไปด้วยหลักของทิศหกที่พูดในเรื่องของบิดามารดาญาติสนิทมิตรสหาย ตรงนี้ต้องไปดูว่าใครมาเสริมดวง
และใครที่ไม่เสริมดวงทำให้ตัวดวงนั้นมีปัญหา แต่ถ้าคนไหนเขาโชคดีกว่าก็จะเกิดมาก็จะมีบิดามารดาเป็นตัวค้ำดวง แต่บางคนอยู่ใกล้บิดามารดาไม่ได้อยู่ใกล้บุตรไม่ได้ชะตาจะยิ่งตกและดิ่งลง
หมอดูแม่เกตุแม่ของเจนนี่หน่อย
แม่เกตุไม่เคยเข้าบ่อนเลยแม่เกตุผิดพลาดเพราะแม่เกตุเป็นหนี้ลงทุนล่วงหวยนี่แหละ
เรื่องหลักการแก้ดวงอ่ะมันจะมีจิตมิทิศการคำว่ามิตะเนี่ยประกอบไปด้วยหลักของทิศหกที่ไปพูดเรื่องบิดามารดาญาติสนิทมิตรสหายบุตรภรรยาตรงเนี้ยมันต้องไปดูว่าใครเป็นมิตรแก่ดวงคือมาเสริมดวงนั่นแหละแล้วก็ใครที่ไม่สมพงษ์คือไม่เสริมดวงแล้วทำให้ตัวดวงมีปัญหา ถ้าคนไหนเขาโชคดีเขาเกิดมาเขาจะมีบิดามารดาเป็นตัวค้ำดวงครับแต่บางคนเนี่ยอยู่ใกล้บิดามารดาไม่ได้อยู่ใกล้บุตรไม่ได้ชะตาจะยิ่งตกยิ่งดิ่งลงนะครับผมซึ่งในหลักของกรรมนะครับคนที่เกิดมาดวงไม่สมพงษ์หรือเกิดมาเพื่อทำร้ายเราเนี่ยเกิดมาได้ทุกสถานะไม่ว่าจะเป็นบิดามารดาเราก็ได้เป็นบุตรเป็นญาติพี่น้องเราหรือเป็นแฟนสามีภรรยาก็ได้หมดเลยแม้แต่ในพระไตรปิฎกก็จะมีตอนหนึ่งที่พระโพธิสัตว์เกิดเป็นบุตรของพระราชาแล้วโดนพระบิดาเนี่ยให้เอาไปประหารนะครับหาอ่านได้ในจุลธรรมปาลชาดกนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราจะแก้ดวงเนี่ยตัวมิตรเป็นตัวที่สำคัญมากครับเราจะเห็นได้ว่าในมงคลสามสิบแปดสิ่งที่เป็นมงคลแก่ชีวิตสามข้อต้นเลยก็คือ ไม่คบคนพาลคบบัณฑิตบูชาคนที่ควรบูชาเพราะฉะนั้นเราก็ลองวิเคราะห์ตัวเราดูนะครับว่าใครเป็นมิตรหรือว่าใครเป็นโทษแก่เราหรือในยะซับซ้อนก็มีนะบางคนเนี่ยไม่เป็นมิตรแต่สามารถเป็นประโยชน์ในชะตาได้ก็มีเหมือนกันอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องรายละเอียดลงไปในดวงนะครับผมสุดท้ายนี้เพื่อความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตก็จงค้นหามิตรของตัวคุณให้เจอแล้วก็รักษาเขาไว้ให้ดีอย่าลืมศึกษาธรรมะแล้วก็เป็นคนดีในทุกๆวันครับผม